6 7 Cat ถ้าผมแพ้นะหัวร้อนมากหันมาหาแบบนี้นะโดน ไม่นะผมจะพุ่งไปทะเลคน สวัสดีครับมาอยู่กับผมนะPANOTEVOกันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Cook Out กันนะครับใช่ครับผมจะมาเล่น Cook Out ซึ่งเกมนี้นะมันก็จะเป็นเกมที่เราต้องผลักคู่ต่อสู้ให้มันตกจากแผ่นน้ำแข็งไปหรือก็คือเบสเพจเนี่ยตรงกลางเนี่ยนะครับใช่ครับ ให้มันตกลงไปในน้ำทะเลตรงนี้เลยนะครับโอเคซึ่ง อันนี้ก็คือคอนเซปต์เกมนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นกันเนาะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะก็ เข้าไปเลยโอ้อันนี้ก็เข้ามาแล้วนะ โอเคซึ่งวันนี้ก็จะมาสอนวิธีเล่นนะ ก็คล้ายๆแบบเกมปิดตายิงปืนนะก็แบบเราจะไม่เห็นนะว่าคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยเคลื่อนไปทางไหนเนาะ ซึ่งเป้าหมายของหลักของเราก็คือนี่ เราสามารถเพิ่มพลังในการ ไปข้างหน้าได้แล้วก็ดันคู่ต่อสู้ของเราลงไปดันเพนกวินตัวอื่นนั่นแหละโอ้พี่ชายโอ้ผมรอดโอเคพี่ชายตกไปแล้วโอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็จะขึ้นตรงนี้นะว่าเราเป็นคนทำแล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้นี่ ได้น้ำแข็งมานะตรงนี้นะเป็นคล้ายๆแบบเป็นสกุลเงินนั่นแหละโอ้โหนี่ผมดูลม โดนลุมนะครับนี่ จังหวะนี้เอาเลย โอ้พูดยังไม่จบเลยคือน้ำแข็งจะเป็นสกุลเงินนะครับเอาไปไว้แบบ เปิดไข่หรือเอา skin อ่ะเปิดไข่เอา skin นั่นแหละโอ้โห เนี่ย skin แบบผมเนี่ย skin ผมนี่มัน เป็น skin โจรนะ <laughs> นี่ครับที่ฉันบอก โอ้โหเรียกฉันเลยต้องผมสิครับนี่ผมบอกเนี่ยเห็นไหม นี่มันจะเป็นไข่นะเป็น skin นะแล้วก็จะมีนี่พวกแบบ เป็นเอฟเฟกต์ออกจากตัวด้วยนะครับนี่ แต่แตกต่างกันไปเนาะอันนี้ผมดวงดีผมสุ่มได้นี้แต่กว่าจะได้นี้ต้องสุ่ม3ตัวเลยถึงจะได้นี้แต่ไม่ได้นี้นะ <laughs> แต่ก็ดีนะได้ 1% นี่คอนเซปต์เกมก็ประมาณนี้เอ้ยไม่ใช่คอนเซปต์เกมสิก็คือวิธีเล่นเกมนะ ซึ่งผมก็แนะนำนะว่าตอนเริ่มแรกๆอย่าเพิ่งดันคนเยอะนอกจากเขาจะเข้ามาใกล้ๆเรานะเราถึงจะกดแบบพุ่งสุดไปเลยนะ แล้วถ้าใครไม่มีอะไรทำก็นี่มี obby นะครับนี่ก็คือนี่เราสามารถ ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับเช่นนี่ กระโดด obby เล่นมันจะเป็นแบบห่างมันจะค่อยๆห่างไปเยอะๆนะครับ แล้วพอเรากระโดดปุ๊บ ก็จะได้ เงินมานะ ใช่ ได้เงินมากับได้ skin สายลุงนะ แล้วก็นี่ครับ มี quest ด้วยนะครับนี่ก็คือ quest โอ้ my god อันนี้ผมลืมปรับว่าดันสุด โอเค เมื่อกี้ก็ตายอย่างอนาถมากนะครับ ซึ่งรอบนี้ผมก็เอาจริงแล้ว นี่นะ ก็มีสุ่ม map ด้วยนะครับ นี่ มันจะมี map 2 map อยู่นะครับ ก็คือคลาสสิกกับ map อีกแบบหนึ่งนะ ผมจำชื่อไม่ได้นะ มันจะเป็นแบบให้เราไปที่สีสีนั้นนะ ถ้าเราไม่ไปนะ มันก็จะหายไป คล้ายๆเกมแบบพวกให้เราไปหาแบบพื้น สมมุติว่าต้องไปหาสีเขียวอ่ะ ก็เราก็เดินไปสีเขียวหลังจากนั้น ทุกสีที่อื่นอ่ะ ที่ไม่ใช่สีเขียวมันก็จะหายไปนะครับ ประมาณนั้น โอเค ดูผมเล่นเลยนะครับ รอบนี้เอาจริงนะ ไม่โลเลเลยนะครับ ราชาไม่โลเล่ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยเบียวอะไรเนี่ย let's go let's go นี่มันต้องพุ่งแบบผมนะครับ นี่หวังว่าเขาจะไม่หนีนะ โอ้ ผมเผื่อไปทางนั้นอะสวยแล้วครับ โอ้โหยโดน last shot โดน last shot โอเคครับ แล้วเราก็จะมาเล่น obby กันนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่ามันยากแค่ไหนนะครับ เราก็สามารถเปิด AFK หรือไม่ AFK ก็ได้ครับ เริ่ม ตอนนี้มาถึงที่ 10 กระดุมแล้วนะครับ หรือว่าความห่างนะครับนี่ แต่มันเป็นกระดุมเฉย เล่นในคอมก็จะง่ายง่ายกว่าโทรศัพท์นะ อันนี้ก็พูดจริงนะ โอ้โห อุ้ย แล้วมันเล่นยากจริงๆเลย โอเคผ่านแล้ว โอเคแล้วเราก็กระโดดมาได้แล้ว แล้วเราก็กระโดดครั้งสุดท้าย โอ้โห เป็นการกระโดดล้วนๆไม่ต้องใช้สีมือโอ้ได้แล้ว แล้วเราก็นี่ยินดีด้วยคุณได้ skin ใหม่แล้วก็ skin ไซลุงหนีแล้วก็ซิปน้ำแข็งนะครับ นี่เราได้มาแล้ว แต่ผมก็ได้มาแล้ว จะเล่นซ้ำๆก็ได้นะ มันจะ skin เรามีแล้วเราจะไม่ได้ซ้ำนะ แต่จะได้เงินแทน อุ้ย เราต้องมาอยู่สีดำโอเค ผมอยู่สีดำอยู่แล้ว ผมจะไม่ไปไหนก็แล้วกัน โอ้เมื่อกี้มือผมชนไมค์เสียงมันก็แบบปุ้งเลย โอ้ my god บราวโอเค ไม่ต้องไปไหนนะครับ จังหวะนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห ขยับเล็กขยับน้อย โอ้โห มาเต็มเลย คราวนี้มันก็รอดกันหมดแล้ว โอ้โห รอด ต้องวางแผนผัก orange orange อันนี้ผมอยู่ orange แล้วใช่ไหมสีเหลืองเนี่ย สรุปมันเหลืองหรือ orange โอ้โห no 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 อย่าค่ะ don't kill เล่นเกมนี้นะ เราอาจจะหัวร้อนได้นะครับ เพราะว่านี่ คนมันก็เอามา toxic มาก แล้วงี้ ถ้าใครเหงานะครับ นี่เรามีสิ่งนี้ นี่ this is ball มันก็คือให้เราเดินไปเรื่อยๆนะ มันก็จะเป็นบอลๆอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าคนเล่นโทรศัพท์และแหลกๆตัวมันจะติดไปกับบอลเลย มันจะเป็นแบบ 360 องศาเหมือน อันนี้เป็นแรงโน้มถ่วงอะแล้วเราถึงดึงดูดเข้าไปอะ <laughs> ประมาณนั้นเลยครับ นี่ มี quest ประจำวันหรือประจำสัปดาห์ reset ก็ได้ แล้วก็มี spin ด้วยนะ โอ้ อันนี้สุดแบบ อะไรเนี่ย Angry โอ้ Color map มันชื่อว่า Color นะ ไว้ไปสีขาว ผมจะไม่ค่อยพุ่งเยอะก็แล้วกัน ประมาณนี้ อย่าชนผม no โอ้โห โอ้ย ใกล้กันแบบนี้นะ เสร็จ เสร็จ ไม่ดีกว่า ผมยังเป็นมีความเป็นคนดี โอ้โห เขาไปตรงนั้นกันหมดเลยนะ เราแบบไปฝั่งตรงข้ามนะครับ นี่ เป็นหนึ่งเดียวนะครับ โอ้ เรียบร้อยเลย ลื่นล้มเลยนะครับ ลื่นล้ม ส่งเพนกวินไปหาทะเลนะครับ นี่ อันนั้นไม่ต้องขยับเลย อาจจะชนกันเองก็ได้ เฮ้ย ทำไมมันไม่ชนกันเองอ่ะ ขัดใจมากเลยนะ กู๊ดบายนะพี่ชาย ลาก่อน คู่แข่งล้ม อันนี้มันชื่อเกมเลย โอเค หวังว่าผมจะไปทันนะ อู้หู มันพุ่งแค่นี้มันก็ไม่น่าจะถึงแค่คนเดียว โดนผมแน่ครับ จังหวะนี้ โดนผม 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 แขน นี่ครับ นี่ ผมกลายเป็นเด็กขี้แค้น <laughs> Goodbye Goodbye อ้าว ตายหมด ทุกคนถูกกำจัดแล้ว No เรามีเสียงด้วยนะครับ เสียงในเกมนี่ ฮ่าฮ่า มีล็อกอินรายวันด้วยนะครับนี่ 5 วันได้เชฟเพนกวิน โซคับ มันน่ารักจริงๆ โอเค เขาบอกว่าน่ารักอัน เฮ้ย ผมขอโทษนะครับ ที่บอกทุกคนผิดไปนะ มันมีหลาย map จริงๆ คนเรามันก็ต้องชีวิตผิดพลาดกันบ้างแหละ ธรรมดานะครับ คนไม่ผิดพลาดนี้ก็แปลกๆ โอ้โห โอ้ my god แบบนี้นะครับ ก็คือนี่ ถ้าเราอยู่สีไหนมันก็จะอยู่สีนั้นเลยนะครับ คือแบบมันจะไม่มีสะพานแล้วนะครับ ถ้าเวลามันใกล้ๆหมดอ่ะ ไม่สี่รอบ โอ้ เราได้1 spin มาแล้ว แล้วเราก็สามารถ warp อีกอันได้ โอเค แต่ขอดันคนก่อนนะ ชอบดัน มาดูกันเขา ผมจะสามารถส่งเขาไปหาทะเล กลายเป็นผมตกทะเลแทน และไม่ใช่แค่นี้นะ ผมสามารถดูนี่ เราสามารถสะสมได้ว่าเรามี skin อะไรบ้าง แล้วก็นี่สนับสนุนพวกนี้ได้ เป็นผู้สนับสนุนอะไรพวกนี้ แล้วก็นี่มีอะไรหลายอย่างมาก แต่ผมก็นี่มีรับชมด้วย โอ้ พี่ชายชนะนี่ มันจะไม่มีสะพานนะแบบที่ผมเห็นนี่ไหมนี่ โอ้โห ชนกันโหดมาก Six Seven Cat คือยังไง โอ้โหหันมาหาแบบนี้นะ โดน อ้าวอ้าวอ้าว ไม่นะ ผมจะพุ่งไปทะเลคน โหดมาก โหดจริงๆ นี่จะเป็นตาสุดท้ายนะครับ ถ้าผมแพ้นะ หัวร้อนมาก โอเคครับ พุ่งชนนับจังหวะนี้ โอ้โห เล่นกันโหดมากครับ นี่เซิร์ฟนี้ ตามที่บอกครับ จบแค่นี้ครับ บอกว่าทุกคนจะสนุกสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ